ถ้าเกิดคุณอยากมีชีวิตที่ผิดพลาด ผมโคตรแนะนำให้ฝึก 6 ทักษะนี้ 1 ครับ สื่อสารไม่เป็น สื่อสารยังไงคนก็เข้าใจผิด งานพัง ความสัมพันธ์เสีย 2 ครับ ควบคุมอารมณ์ไม่ได้ โกรธง่าย ท้อเร็ว เพียงเพราะคำพูดไม่กี่คำ 3 ครับ เรียนรู้ไม่เป็น คุณจะอยู่ที่เดิม แม้โลกจะหมุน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 ไปกี่ล้านรอบแล้วก็ไม่รู้ คุณจะรอให้มีคนมาบอกมาสอนก่อน ถึงแม้ว่าคนคนนั้นจะมาหรือเปล่าก็ยังไม่รู้ 4 ครับ จัดการเวลาไม่เป็น วันๆจะทำแต่เรื่องด่วนนะครับ ไม่ทำเรื่องที่มันจำเป็นสำคัญต่อชีวิตเลย 5 ครับ คิดวิเคราะห์ไม่เป็น หลงตามคนอื่นไป ได้ข้อมูลอะไรมา เชื่อไว้ก่อน ไม่ต้องคิดหน้าคิดหลังตัดสินใจไปเลย 6 ครับ อย่ารู้เรื่องการเงิน ต้องมีเงินไม่พอใช้ ไม่มีเงินเก็บ และไม่มีแผนสำรองฉุกเฉินครับผม 6 ทักษะนี้นะครับ เป็นสิ่งที่จำเป็นมากๆ ต่อการมีชีวิตที่ผิดพลาด แต่ถ้าเกิดคุณไม่อยากได้ กดติดตามไว้นะครับ เดี๋ยวผมมาเล่าวิธีแก้แต่ละข้อให้ฟัง